Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดินนั่นเลย กดเลยครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ ซึ่งภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการอัปเดตนะครับ Shindo Life ตัวนี้นี่เองนะครับ ว่ามีตระกูลอะไรใหม่ๆนะครับ เข้ามาบ้างในอัปเดตของเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนที่หนึ่งนะครับ หรือเดือนมกราของเมื่อวานนี้นี่เองนะครับ ที่ผมเนี่ยอัดคลิปอยู่คือวันที่ สิบสี่ มกรานะครับ มาเล่ากันนะครับว่าอัปเดตนี้มีตระกูลอะไรใหม่ๆ เข้ามาบ้างนะครับ พร้อมถึงนะครับบอกหรือแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะขึ้นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มาเมื่ออัปเดตเมื่อวานนี้นะครับ นี่จะเป็นโค้ดใหม่นะครับ เพียงแค่โค้ดเดียวนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย spin กันเลยครับผมอ่ะเพราะว่าทางผู้พัฒนานะครับเขาได้ฉลองให้กับช่อง YouTube ของเขานะครับ ที่คนกด Subscribe เนี่ยครบ เก้าแสน Subscribe แล้วนะครับผมอ่าเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนะครับ หากต้องการติดตามข่าวสารนะครับ การอัปเดตโดยตรงเนี่ยจากทีมผู้พัฒนานะครับ ก็สามารถไปกด Subscribe กันได้นะครับ แบบตรงๆเลยนะครับผมซึ่งภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็อาจจะนำภาพนะครับ หรือวิดีโอของทางผู้พัฒนาเนี่ยมาประกอบการเล่าเรื่องนะครับ ว่ามีตระกูลอะไรใหม่ ๆ เข้ามาบ้างนะครับผม ตระกูลที่มาใหม่นะครับ จะมี สอง ตระกูลด้วยกัน จะเป็นพลังของลั่นเอ่อท่านรุ่นที่สี่อ่ะท่านรุ่นที่สี่ตัวนี้นะครับ ที่เหมือนแบบว่าถูกเอ่อรีเมคนะครับ หรืออัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง จะเป็นตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาล่างสุดนี้นะอ่ะจะเป็นพลังตัวนี้นะครับ มีโอกาสได้หนึ่งทับสามสิบนะครับผม แล้วก็เป็นพลังแมลงตัวนี้นี่เองนะครับ ที่โอกาสได้เนี่ยหนึ่งทับเจ็ดสิบอ่ะไอตัวเนี้ยผมมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เก็บเลเวลเลยเห็นไหมเลเวลแค่สี่สิบห้าเองนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับพลังตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน พลังตัวนี้นะครับจะคล้ายๆกับพลังรุ่นที่สี่ที่ผมเนี่ยมีอยู่แล้วเห็นไหมอ่ะจะเป็นคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ แต่แค่ปรับ skill นะครับให้แบบว่าสามารถทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ stun นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวต้นฉบับเนี่ย stun ได้หรือเปล่านะ แต่ไอตัวนี้นะครับที่ถูกอัปเดตขึ้นมาใหม่เนี่ยสามารถ stun คู่ต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็โจมตีแบบรวดเร็วนะครับ คิดว่าน่าจะแรงกว่าเดิมนะ เพราะว่าไอ skill ก่อนหน้านี้นะครับตระกูลเก่าเนี่ยก็โจมตีแบบรวดเร็วได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้น่าจะปรับเรื่องความเร็วหรือความแรงขึ้นมานะครับผม อีกทั้งนะครับโหมดในการแปลงร่างเนี่ยเรียกได้ว่าเท่กันมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างนะครับ เอาตัวชันเวอร์ชันปกติก่อนนะ อันนี้คือพลังรุ่นที่สี่นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับนี่จะเป็นเวอร์ชั่นปกตินะครับเวลาแปลงร่างนะครับก็จะแบบว่าถอดหน้ากากอ่าแล้วก็มีสายฟ้ารอบตัวแค่นี้เองครับผมนี่จะเป็นแค่นี้เลยนะครับเปรียบเทียบนะครับกับตัวใหม่ล่าสุดนะครับวิชาของท่านรุ่นที่สี่เนี่ยตัวนี้นะครับอ่าวิชารุ่นที่สี่หรือวิชามินาโตะนะครับตัวนี้นี่เองนะครับจะแบบว่าพอแปลงร่างแล้วเนี่ยอารมณ์นะครับก็จะเหมือนกับโหมดสัตว์หางหรือโหมดจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองครับก็คือจะแบบว่ามีออร่าสีเหลืองทองนะครับแล้วก็มีลวดลายเอ่อของเก้าหางผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอักขระอะไรนะครับถ้าเรียกผิดขออภัยนะอ่ะจะเป็นลวดลายแบบนี้ที่ผมขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับผมตระกูลต่อมานะครับเป็นตระกูลแมลงอ่ะตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าใช้พลังแมลงได้ในเรื่องนารูโตะนะผมจำชื่อพี่แกไม่ได้นะครับว่าพี่แกเนี่ยชื่ออะไรเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูเลยกันอ่านี่จะเป็นภาพของชายคนนี้นะครับที่ใส่แว่นสีดำนะครับสามารถควบคุมแมลงได้ปล่อยแมลงไปได้นะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยพลังตระกูลก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ผมมีอยู่นะแต่รีวิว skill ไม่ได้นะเพื่อนๆคือแบบล็อกหมดทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตขึ้นภาพของทางผู้พัฒนาให้แล้วกันนะอ่ะจะเป็นภาพแบบนี้นะครับก็คือสามารถปล่อยแมลงเข้าไปโจมตีได้นะครับปล่อยแมลงเข้าไปโจมตีได้สามารถสั่งแมลงนะครับจับคู่ต่อสู้ได้ด้วยก็คือล็อกไว้นะครับอีกทั้งนะครับแมลงเหล่านี้ยังสร้างความเสียหายเป็นพิษอีกได้ด้วยนะครับถือว่าดีพอสมควรเลยสำหรับใครที่แบบว่ามาสายพิษนะแต่อารมณ์ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับตระกูลผึ้งไปตระกูลผึ้งที่แบบว่าสร้างความเสียหายเป็นพิษได้เองตระกูลนี้นะครับไม่แน่ใจว่าดีเท่ากันหรือเปล่านะหรืออันนี้อาจจะดีกว่าเพราะมันมาใหม่เกี่ยวไหม <laughs> มาใหม่อาจจะดีกว่าไอ้ตัวผึ้งนะแต่โอกาสเอ่อได้ผึ้งเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเจ็ดยี่ห้านะครับอืมคือผึ้งเนี่ยแรงกว่านั่นเองถ้าเปรียบเทียบกับอ่าพลังแมลงที่มาใหม่นะครับผม สำหรับข่าวสารนะครับการอัปเดตตระกูลที่มาใหม่นะครับแล้วก็แจกโค้ดให้กับเพื่อนๆเนี่ยคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับหากมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ